ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปลงพื้นที่ก็เห็นบริเวณ Mountain Bee เนี่ยมีการติดป้ายประกาศเซ้งร้านนะครับยุติกิจการแล้วก็มีการแจ้งพนักงานในร้านทั้งหมดเนี่ยเกือบหกสิบคนครับให้ได้รู้นะครับหลังจากที่ ต้องหาเงินช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบอุบัติเหตุนะครับทั้งผู้บาดเจ็บเองแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตด้วยครับ จุดนี้เป็นบริเวณหน้าร้านของ Mountain Bar and Bistro ครับตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีร้าน ร้านในกิจการของ Mountain Bee นะครับคือ Mountain Bar and Bistro เนี่ยที่ติดป้ายอันนี้คือส่วนหน้าร้านของ
ค่ะ
Mountain Bar and Bistro นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นร้านในกิจการของ Mountain นะครับของนายพงศิริปั้นประสงค์หรือเสี่ยบีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีก็ติดป้ายประกาศนะครับเซ้งกิจการด่วนพร้อมกับเบอร์ติดต่อด้วยนะฮะก็ทราบว่าทางร้านเนี่ยนำป้ายประกาศนี้มาติดนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยทางผู้บริหารร้านเองเจอปัญหาหลายด้านนะครับขอยุติกิจการก่อนแล้วก็ได้แจ้งไปยังพนักงานในร้านทั้งหมดแล้วนะครับเกือบหกสิบคนเนี่ยว่าตอนนี้ทางผู้บริหารเองต้องหาเงินจำนวนมากนะครับเพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอุบัติเหตุทั้งผู้ที่รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สรุปเหตุการณ์กรณีไฟไหม้ผับสัตหีบเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเวลาช่วง สิบสองนาฬิกาก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยยี่สิบรายบาดเจ็บสามสิบห้ารายก็รวมเป็นห้าสิบห้ารายนะครับตอนนี้กลับบ้านได้แล้วสิบห้ารายและยังมีที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกยี่สิบรายนะครับโดย บางส่วนเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจนะครับเก้าราย